คันนี้นะคะ ไมล์แท้ประวัติเช็คศูนย์ตลอด ผ่อนไปเลยค่ะ แปดพัน ราคาค่ารถ สี่แสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะ กับเจ้า Mazda CX-5 เครื่องยนต์ สองจุดสอง XLD โฟร์ ดับเบิลยู ดี ปี สองพันสิบสี่ ของเรา คันนี้รุ่นท็อปสุดนะคะ ไปบอกได้เลยว่าได้ตัวดีเซลประหยัดน้ำมัน ขับ สี่ คันนี้ขับได้มันไปได้ทุกที่เลยนะคะ กระจังหน้าสีโครเมียมเอกลักษณ์ของ Mazda ไฟหน้าโปรเจคเตอร์พร้อมไฟตัดหมอก แอล อี ดี นะคะ ล้อแม็กขนาดใหญ่ แม็กลายสวยมากๆ ไฟเลี้ยวกระจกมองข้าง พื้นที่ด้านในระบบเซ็นทรัลล็อก กระจกปรับไฟฟ้า พับไฟฟ้า ออโต้หนึ่งบาน พวงมาลัยเป็นตัว multifunction ควบคุมฟังก์ชันต่างๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นรับสายวางสายคำสั่งเสียงได้ push start ขับง่ายๆมาแล้วนะคะ หน้าจอเดิมโรงงาน เอ เอ็ม เอฟ เอ็ม ซี ดี เอ ยู เอ็กซ์ ยู เอส บี นะคะ เชื่อมต่อได้หมดเลย คันนี้มีกล้องส่องถอยให้ในตัว แอร์ดิจิตอลเย็นตลอดรอบคัน เกียร์ออโต้ขับนุ่มลื่นทุกเส้นทางนะคะ พร้อมระบบเบรกมือไฟฟ้าให้ในตัวเลย แผงควบคุมนะคะ เป็น Center Commander ของเรานะคะ เบาะหนังสีดำปรับไฟฟ้าคู่หน้า Memory Seat สองตำแหน่ง ถักด้ายแดงแนวสปอร์ตสุดๆเลยนะคะ ส่วนพื้นที่เก็บของด้านหลังของเรานะคะ กว้างเก็บของได้เยอะมากๆเลยนะคะ เบาะหลังสามารถพับได้ คันนี้ลำโพง เก้า จุดเป็นบอสนะคะ เสียงดีฟังชัดขับนุ่มลื่นทุกเส้นทางนะคะ หากพี่ๆคนไหนกำลังมองหารถ SUV ขนาด ห้า คนนั่งได้นะคะ เป้ขอแนะนำ Mazda CX-5 คันนี้เลยค่ะ อย่าลืมกดทักแชทหรือติดต่อหาเป้ได้ทุกช่องทางเลยนะคะ